เมียแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
บ้าแม็กงูจักดิ
เอาใหม่ดู แล้วคือ
บ้าแม็ก
พร้อมครับ
เก็บหำแน่หำออก
โอ้ย
มึงกระได
ว่าเจ้า
จักสี่แล้วเอาตะเทียนกูไปเดือนนี้ยังกระได
วันนี้
คิดว่าไงครับพี่เน
ขอพูดว่า ขอบอกธีมด้วยเด้อ มันเป็นธีมศิษย์ล้างครูวันนี้ธีมที่ผมมานะครับ ก็จะล้างครูนะคะ ล้างครูนะคะ
เราแชร์กระสา
เอาข้าว
เป็นตาหนายเนาะ เอา
ตาบอกเอฟซีนะคะ
ว่ายังไงคะ
ส้มติดนักร้องส้มติดดารานั่นค่ะ
อ่า
ข้าพท่านมีผัวนะคะ ฉันจะเอาผัวก่อนเธอนะคะ
เกิดขึ้นเนี่ย มันจะได้ผัวดีซะบอก
พวกแลนน้ำนักร้องนั่นค่ะแลนท้ายรูปนักร้องนั่นค่ะสักมือหนึ่งฉันจะเอาผัวก่อนเธอนะคะ อยากจะบอกค่ะ นี่ผัวเก่าฉันค่ะ
เอา
เพราะผัวปัจจุบันค่ะ
เอาเอาเอา
แล้วก็กระเมาไปลงอีก
บอกอะไรเนี่ยที่
ก็มึงเลยนะ
3,000
โอ้ย
3,700
สูอย่าลงเด้อสูอย่าลงหน่อย
3,700ค่ะ
ไอ้มันเอาไปไปหอดผุดเจ้าลูก
ไอ้คิดว่าคนจะ TTI เป็นจริง
อ่ะ
ไอ้คิดว่าคนจะ TTI เป็น
บักแจกว่าเจ้าคิดว่าคนจังสิเสียหายไปอยู่ดีปะนะ
จะบอกนะคะ จะบอกนะคะ
ถ้าเราปรับแบบเสียงรบกวนมันจะหายเวลาเสียงมันจะหาย เบามากเบามาก
เฮ้ย สุดท้ายมาค่ะ มาแม่ค่ะ
แล้วก็มาที่
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ใครโปรดิวเซอร์รายการ
นี่ คนละสีแล้ววันนี้คนละสี
มามามา
พร้อมราคาพร้อมราคา
เย็น
ฝากตอนเย็นด้วยนะครับ1 ทุ่มตรงที่ช่อง TikTok CNP เอ้ย CNP_audio นะครับ ในหัวข้อ Pride Month Live Talk เกือบลืมเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับLGBTQ+ หรือว่าเป็นเพศทางเลือกนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ โอ้ยรู้ส่ง